สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดซิปกางเกงนะคะ เป็นซิปหน้ากางเกงนะ จะเย็บง่ายๆแค่3เส้นเท่านั้นเอง จะมีวิธีขั้นตอนกันยังไงไปดูกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะกำหนดความยาวของซิปนะคะ แล้วก็เย็บส่วนเป้าโค้งหน้าของกางเกงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อย่าลืมย้ำหัวย้ำท้ายด้วยนะคะ เพื่อความแข็งแรงของตะเข็บ หลังจากที่เราเย็บเสร็จนะคะ จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มาต่อกันด้วยการวางหัวซิปนะคะ ที่ตำแหน่งเส้นเอว พร้อมกับแผ่นลิ้นรองกันระคายเคืองนะคะ กางเกงของครูเนี่ยก็จะเป็นกางเกงผู้หญิงนะ จะเป็นด้านขวาทับด้านซ้าย อันนี้ก็จะเป็นภาพที่วางเสร็จแล้วนะคะ มาต่อด้วยการเย็บนะคะ เราจะเปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีตีนเดียวนะ แล้วก็เย็บยึดซิปกับตัวลิ้นกันระคายเคืองนะคะ ให้ติดกัน ระยะการเย็บก็จะต้องสม่ำเสมอกันด้วยนะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ รูดซิปขึ้นเลยนะคะ ซิปของครูเนี่ยจะยาวหน่อยนะ เราสามารถตัดทิ้งได้นะคะ ไม่ต้องเป็นกังวล หลังจากนั้นนะคะ ใช้แผ่นด้านขวานะคะ ทับลงไปที่ซิป กัดเข็มหมุดไว้ แล้วก็ใช้สาบด้านขวาเนี่ยยึดติดกับฝั่งซิปอีกด้านหนึ่งนะคะ โดยที่เราจะไม่เย็บลิ้นซิปเข้าไปด้วยนะคะ ลิ้นรองซิปเราจะไม่เย็บนะคะ กัดเข็มหมุดก่อนนะคะ กัดแบบนี้เลยนะ ตีนผีก็ยังใช้ตีนผีตีนเดียวอยู่นะคะ เราจะเริ่มทำการเย็บเส้นที่2กันแล้วนะคะ เวลาเริ่มเย็บนะคะ เราจะเริ่มเย็บจากหัวซิปนะคะ ค่อยๆไล่ลงมา แล้วก็ดูผ้าด้านล่างด้วยนะคะ ว่ามีอะไรเข้ามาหรือเปล่า แล้วก็ค่อยๆปลดเข็มหมุดออก เวลาจบตะเข็บนะคะ ก็ย้ำให้เรียบร้อย เมื่อเย็บเสร็จแล้วนะคะ ด้านโชว์กับด้านในตัวนะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลย มาเย็บเส้นที่3กันค่ะ เส้นนี้นะคะ ก็จะเป็นเส้นโชว์โค้งของซิปหน้ากางเกงนะคะ ครูก็จะตัดกระดาษนะคะ เป็นเส้นโค้งๆเลยนะคะ เป็นแม่แบบในการเย็บโค้งของตะเข็บโชว์นี้นะ ถ้าเกิดครูใช้ชอล์กสีมันอาจจะเลอะได้นะคะ ครูก็ใช้กระดาษเย็บตามเส้นของกระดาษที่เราตัดได้เลย แล้วก็ย้ำตรงปลายซิปให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นสุดท้ายที่เราเย็บแล้วนะคะ ก็จะเย็บประมาณ3เส้นด้วยกันนะคะ ในการเย็บกางเกงแผ่นหน้าก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กางเกงซิปหน้าของเรานะคะ เย็บ3เส้น นักเรียนสามารถทำตามง่ายๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เย็บเสร็จแล้วมาแชร์ให้ครูดูด้วยนะคะ